เลย มาเยอะเลยมาเยอะเลยเอ้าเดี๋ยวพ่อเอารางวัลให้ลูก
รอขยะไปทิ้งนะคะตอนนี้ เร็วมาเก็บไปเร็ว
เอาถือไว้เด้อ ไว้ถือไว้ เอาไว้แบบนี้
ใส่รถเข็นใส่รถเข็นครับ เท่ เท่ครับเท่
ลุงนะเท่
เท่ครับเท่ รุ่นครับรุ่น
เออ จริงว่ามันขยะขยะอีกนะ
เอาที่ตักออกก่อนพ่อที่ตักออกจากทางลูกก่อน โอเคไป มา ไปครับไปแล้วเอาขยะไปทิ้งหน้าบ้านกัน ไปแล้วครับ พี่หลงมาให้กำลังใจด้วย มาถอยหลังมา มาลูกมามามา อย่าจับฟาดเด้อลูก <laughs> มันแห้งตาห่างโย ใส่ให้จะไหนเอาหูวิธีแก้เอารถใส่ไปหาพอบ่เอาพ่อหนีแล้วเอา ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ ไปเลยครับไปเลยครับเก่งจังเลย เก่งจังเลยครับ